สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบชุดนอนนานะครับ ตัวนี้ก็จะมีอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ให้นะครับ และผมก็จะแถมไปตัวปลั๊ก AC ตัวนี้นะครับ ซึ่งแปลง จากระบบแบตเตอรี่ DC นะครับ เป็น AC ให้เรียบร้อยนะครับ 3 รูมีปลั๊ก มีรูเสียบของตัว ground ด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือผม เซตระบบเรียบร้อยนะครับ คือ เสียบสายนะครับช่องโซล่านะครับ ซึ่งสายโซล่านะครับ เราก็จะมีให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ 5 เมตร แล้วก็ 9 เมตรนะครับ อันนี้ผมก็ไปวางโซนที่มันมีแดด นะฮะ อย่างนี้ นี่ครับ ไอตัวนี้คือแผง 20 วัตต์นะครับ ผลิตกำลังไฟได้ประมาณสัก 70 วัตต์ได้ นะครับ ต่อวันนะฮะ 70 วัตต์อาวต่อวันนะครับ ทีนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้ 9 นะครับ 9 แอมป์อาวนะครับ ก็ถ้าเกิดถัวเฉลี่ยแล้วประมาณสัก 100 วัตต์อาวนะครับ ก็สามารถเปิดไฟนะครับได้ทั้งวันนะครับ ได้ทั้งวันประมาณสัก 7 ชั่วโมงได้นะครับ ถ้าเกิดชาร์จเต็ม นะครับ ตัวนี้เราก็จะมีแบตให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ โอเค เราจะมาอธิบายคร่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้ คือ คัทเอาท์นะครับของตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็เราเชื่อมโยงสายนะครับ ผ่าน terminal ตัวนี้นะครับ จากแบตตัวนี้นะครับ แล้วก็แผงโซล่าเนี่ย เราก็จะมีการ ทำไฟเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าคัทเอาท์ของแผงโซล่านะครับ ป้องกันนะครับ การไฟกระชากหรือไฟอะไรได้นะครับ เวลาเราไม่ใช้เราก็ปิดนะครับ ผมลองปิดทุกอันก่อนนะครับ สังเกตว่าหน้าจอยังแสดงผลอยู่ก็เพราะว่ามีพลังงานจากแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปอธิบายนะครับสำหรับคนที่ซื้อชุดนี้ไปนะครับ ว่าขั้นตอนการ ติดตั้งนั้นทำอย่างไรนะครับ โอเค เห็นได้ว่าจะมีช่องเสียบพอร์ต USB ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทดสอบนะครับ กับตัว สว่านนะครับ พัดลมตัวนี้นะฮะ แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเกิดตามที่เราคำนวณเนี่ยไอ้1,000 วัตต์เนี่ยก็สามารถรองรับได้นะครับ 1,000 วัตต์นี่สามารถรองรับได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าค่อนข้างหลายๆอย่างนะครับ แต่ต้องบอกคุณลูกค้านะครับว่าขึ้นอยู่กับตัวแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอเปิดนะครับ ตัวโซล่าก่อนนะ ก็จะสังเกตเห็นว่า จะมีตัวแผงนะครับขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ก็แสดงว่ากำลังชาร์จไฟแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดตัวแบตเตอรี่นะครับ จากนี้ นะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเสียงค่อนข้างเบานะครับ ไม่รบกวนแล้วก็ ไม่ร้อนด้วยนะฮะไม่ร้อนด้วยนะครับใช้เวลา 7-8 ชั่วโมงเนี่ยลองเอามือจับได้ครับไม่ร้อนไม่ร้อนนะครับ โอเคทีนี้ผมจะเริ่มทดสอบทีละอย่าง ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ไฟเข้าปกติ นะครับ สว่าน ดูการใช้งานนะครับ ถือว่าทำงานได้ดี ทำงานใช้ได้นะครับ พัดลม ทำงานเย็นสบายนะครับเบอร์3สว่าน ทีนี้ก็อยู่กับ คุณลูกค้านะครับว่าต้องการดีไซน์ชุดนี้นะครับกับแผงโซล่า ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขนาดแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดจะเอาชุดนี้ไปอัปเกรดนะครับตัวแบตเตอรี่ให้มันจุเยอะขึ้นนะครับตัวแผงที่ต่อวันสามารถ ชาร์จไฟได้เยอะขึ้นก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของชุดนอนนานะครับก็อาจจะใช้หม้อหุงข้าวได้นะครับอาจจะใช้สว่านได้มากกว่า1ตัวนะครับอาจจะใช้ตัวเราเตอร์หรืออะไรที่เอาไว้ขัดเป็นเครื่องมืองานช่างได้นะครับ ในชุดนอนนาของเราตัวนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็สั่งมาได้นะครับที่ทาง Lazada และ Shopee นะครับ แล้วก็มีข้อไหนสงสัยนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะรีบตอบนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ